สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า บ้านข้างบ้านเนาะมีงานนะครับเปิดเสียงเพลงเนาะเพลงมันแทรกนะครับจึงอัดคลิปวิดีโอไม่ได้นะครับจึงงดปล่อยนะครับ กับแนวทางก็เหมือนเดิมเนาะนะครับมาตามกันต่อนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูลาวกาชาดเนาะ ลาวกาชาดนะครับชุดวิน 47850เลขเด่นผมให้4กับ7นะครับเน้นในที่เลข7ก็จับให้2ตัวนะครับ ก็จะเป็น4ผมจับให้แค่4 5เนาะ4 5กับ45กับ48นะครับ2ตัว ส่วนเลข7จับให้ที่75แล้วก็70 3ตัวผมให้ที่975 970วันนี้เสียงเบาหน่อยนะครับ ยังไม่หายดี ก็ปูดแรงไป เดี๋ยวก็ไอ นะครับก็เลยใช้เสียงเบาหน่อยนะครับ ชุดที่ติด7ก็มี2ชุดนี้นะครับ หรือท่านจะจับเอาในชุดวินก็ได้นะครับตัวประกบมาด้วยกันก็85 80 50นะครับ กลับไปกันต่อที่ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ชุดวิน83 4 5 6เลขเด่นก็คือ8กับ3นะครับ ก็จับไป4ชุดเหมือนกันนะครับ จับไปที่84กับ85 35กับ36ท่านจะเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับ3ตัวผมให้ที่385แล้วก็458นี่ผมเน้นในที่เลข8นะครับ เลข8ก็มี2ชุด84กับ85นะครับ เรามาดู วินรวมนะครับ ระหว่างกาชาดกับดาวโจนส์บางทีมันเลขเด่นมันมาด้วยกันหรือว่ามันสลับกันมาเนาะก็ให้ชุดพิเศษไป1ชุดนะครับ เลขเด่น47 83นะครับ83ก็ เติมเลข1ให้ตัวหนึ่งนะครับเลข1เป็นเลขกำลังวันของวันอาทิตย์นะครับ ส่วนสูตรของผมได้8กับ3นะครับ เพราะมันมีอยู่แล้วนะครับ8กับ3ในนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปวินทั้งกาชาดและก็ดาวโจนส์ได้นะครับ กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กำลังวันเนาะลืมนะครับ วันอาทิตย์นะครับ 138 เลขสูตรกำลังวันของผมได้8กับมันชนกันนะครับ จากนั้นผม เพิ่มมาตัวหนึ่งเนาะเป็น5เพราะมันได้3กับ8มันชนกันที่3กับ8นะครับ วันนี้เลขกำลังวันนะครับได้5ตัวนะครับ1 3 8 8ชน นะครับก็สามารถเอาไป ติดได้ทุกแนวทางนะครับท่านมีเลขเด่นหรือว่าเลขดีหรือว่าเลขของท่านนะครับก็เอามาจับ4ตัวนี้ดูนะครับแต่ก็เอาไปใช้ได้ทุกแนวทางนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 4 เดือน 1 พ.ศ. 2568 ก็คือลาวกาชาดเนาะส่วนดาวโจนส์ก็เข้าวันใหม่นะครับวันที่ 5 เที่ยงคืน 30 นาทีนะครับผลออก ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ